ร เมื่อตอนพบเมื่อก
คะ
ไม่เปลี่ยนใจนะ
าร
ไม่เปลี่ยนไปคะ
เป็นอันว่าพี่ไปไหน
น้องขอไปด้วย
ถ้าพี่ขึ้นเขาลงห้วยล่ะ
มัตสีก็จะตามไป
ถ้าพี่ตกไปในเหวล่ะ
มัตสีจะตามไปโหน
ถ้าพี่ตกไปในมือโจรน่ะ
หม่อมฉันจะเอาเงินที่ Ayutthaya City Park ไปไถ่
ถ้าพี่ลงทะเลล่ะ
มัตสีจะเอาเรือไปชะลอ
และถ้าพี่ถูกผีป่ามันหักคอซะล่ะ
หม่อมฉันขอมีผัวใหม่
นี่แหละคนรักกันจริง
หยอกหยอกไม่มีหรอกเพคะ
อ๋อ เกจินรา
กระหม่อมฉันเห็นว่านรชรชาติหญิงชาย
ยังหมกมุ่นวนวายอยู่ด้วยกิเลส